นายสนิทต้นสมบัติ สหกรณ์จังหวัดตราด มอบหมายให้ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2ต้อนรับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านเชือกน้อย กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านโคกมนัส และกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางตำบลย่อ รวมทั้งสิ้น 78 คน เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานในวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2565 ณ โรงงานน้ำยางข้น สหกรณ์เครือข่ายยางพาราจังหวัดตราดจำกัด เพื่อให้บุคลากรทั้ง 3 สถาบัน เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ได้ศึกษาเรียนรู้ลักษณะงานและการบริหารจัดการ ตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดการสถาบัน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพต่อไป โดยสหกรณ์เครือข่ายยางพาราจังหวัดตราดจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2555 สมาชิกแรกเริ่ม 25 คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 162 คน พื้นที่โรงงาน 20 ไร่ กำลังผลิต 3,000 ตันต่อปี โดยสหกรณ์มีธุรกิจทั้งหมด 4 ด้าน 1. จัดหาสินค้ามาจำหน่าย 2. รวบรวมผลผลิต 3. แปรรูปผลิตผลการเกษตร และ 4. รับฝากเงินจากสมาชิก
อยากให้พี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมวิชิตแก่นพุทธนะครับเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านเชือกน้อยจังหวัดยโสธรครับ
อืมค่ะอยากสอบถามค่ะเบื้องต้นทำไมพี่ถึงเลือกมาสหกรณ์ที่ตราดนะคะ
ที่เราเลือกมาตราดนะครับเพราะว่า ด้วยราคายางมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อย เพื่อเราก็มองเห็นว่ามันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรในช่วงที่ราคายาง เช่นยางแผ่นยางก้อนถ้วยที่มีราคาต่ำเราอาจจะหันมา
ค่ะ
พาเกษตรกรทำในกิจกรรมน้ำยางสดนะครับเพื่อจะส่ง
อืม
มาขายที่โรงงานน้ำยางข้น นะครับ
แล้ววันนี้มากันกี่กลุ่มอะคะพี่
วันนี้เรามากัน3สถาบันมี เชือกน้อยกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านเชือกน้อยและก็กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางโคกมนัสและก็กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านย่อนะครับ
จากยโสธรหมดเลยนะคะ
จากยโสธรทั้งหมดครับ
ค่ะแล้ววันนี้ ที่ได้มาดูงานที่สหกรณ์เครือข่ายยางพาราจังหวัดตราดพี่ได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
เยอะมากครับทั้งเรื่องเปอร์เซ็นต์ของยางเนาะเรื่อง DLC ที่ชาวสวนบางคนก็ยังไม่รู้ ว่าในน้ำยางมันมีอะไรบ้างมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ของยางมันควรจะอยู่เท่าไหร่แล้วก็ได้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำดีนะครับ
ค่ะ
ทางผู้จัดการก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ การ น้ำยางข้นการแยกระหว่างน้ำยางกับยางนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ในยางอยู่แล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะรบกวนเวลาแค่นี้ค่ะดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสุทธิพงศ์อุตสาหพงศิลป์นะครับแล้วตอนนี้เป็นผู้จัดการโรงงานน้ำยางข้นนะครับของสหกรณ์เครือข่ายจังหวัดยางพาราจังหวัดตราดนะครับจำกัด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากให้พี่ช่วยเล่าถึงการเตรียมตัวที่จะต้อนรับคนที่มาศึกษาดูงานจากต่างที่หน่อยอะค่ะ
เราก็จะเตรียมการก็คือลักษณะการที่เวลาเราช่วงนี้เราปิดหน้ายางเราไม่มีกิจกรรมให้เขาดูสดๆดังนั้นการที่ ทำให้เขามองเห็นภาพเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงถ้าแจกแต่ใบปลิวพูดโดยที่ไม่มีสไลด์หรือไม่มีภาพเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้มันทำให้เขามองไม่เห็นภาพหรือบางทีเนี่ยจากเมื่อก่อนหน้านี้ เวลาเขามาดูงานลงปั่นน้ำยางเนี่ยเขาเห็นเครื่องปั่นแล้วบางทีมันนึกภาพไม่ออกดังนั้นของทางของผมก็จะเตรียมพวกสไลด์พวกวิดีโอ แล้วก็ภาพจากต่างประเทศบ้างที่ว่ามีการผ่าเป็นสามมิติให้เห็นการเคลื่อนไหวให้เห็นลักษณะการทำงานภายในของเครื่องซึ่งมันก็จะง่ายกับเขาแล้วก็เราก็จะส่งเสริมเรื่องของ เกษตรกรที่ ก็ คือเราก็ต้องรู้กลุ่มก่อนนะฮะกลุ่มที่มาเนี่ยอย่างกลุ่มเมื่อเช้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเดียวกันเลยก็เป็นกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราแต่ว่าอยู่กันสามจุดคือ3กลุ่มรวมกันดังนั้นการพูดกับเกษตรกรเนี่ยมันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษให้น้อย หรือต้องทำให้มีภาพเยอะๆหรือต้องทำให้เขาเห็น ไอ้สิ่งที่เกี่ยวกับเขาส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูด
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หากมีข้อสงสัย หรือต้องการความรู้เพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code เข้าไปหน้าเว็บไซต์ของสหกรณ์เครือข่ายยางพาราจังหวัดตราด จำกัด ได้เลยนะคะ ในนามของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ